สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สำราญ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
จับตาอะไรดีคะวันพฤหัสบดีค่ะ
จับตาย้อนหลังได้ไหม
ได้
ที่สภาเมื่อวานเนี่ยเดือดสองเรื่อง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่สองน่าสนใจ
เรื่องอะไรคะ
สิบเอ็ดชั่วโมง มีการเสนอแนะจาก พรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
สิบเอ็ดชั่วโมงนะเรื่องภาษีทรัมป์
อ่า
มาตรการตอบโต้เราจะทำกันยังไง
ค่ะ
เราจะมีทางหนีทีไล่อย่างไรนะครับ เมื่อวานท่านรัฐมนตรีที่ไปรับฟัง ในที่ประชุมสิบเอ็ดชั่วโมงนะ
ค่ะ
คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
อืม
พร้อมกับช่วยมหาดไทย
ค่ะ
ดร.ธีรรัตน์สำเร็จวณิช
ค่ะ
ส่วนช่วยคลังก็คือ
คุณจุลพันธ์
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ซึ่งท่านตอบดีนะคะว่าแนวทางของเราคือจะไม่ลดการส่งออกแต่อาจจะเพิ่มการนำเข้า ซึ่งวันนี้เราจะคุยกับท่านเองนะคะ ตอนนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจุลพันธ์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับ
ครับบังเอิญมันมีข่าวล่ามา มาเรือมาเร็วเลยนะว่าทรัมป์ได้เปลี่ยนใจอีกแล้ว
ครับ
ได้ บอกประกาศไว้นี่เจ็ดสิบห้าประเทศนี่เราจะเลื่อนไปอีกเก้าสิบวัน
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่บังคับใช้นะเรื่องการตอบโต้ภาษีนะนะถามคุณจุลพันธ์ว่าเจ็ดสิบห้าประเทศนี้นี่มีไทยแลนด์ด้วยไหมครับ
เอ่อยังไม่ได้ประกาศรายชื่อออกมาแต่ดูจากกรอบและข้อกำหนดที่ได้พูดไว้เนี่ยก็คือไม่มี retaliation กลับก็คือไม่มีกระบวนการในการตอบโต้ที่เป็นความรุนแรงทางทางทางกลไกเนี่ยนะครับก็อยู่เราก็อยู่ในเกณฑ์นะครับแล้วก็ไม่ได้ต่างจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านได้วิเคราะห์เอาไว้ด้วยนะครับท่านก็พูดในรายการเมื่อวานครั้งหนึ่งรายการอะไรผมไม่ไม่ไม่เอ่ยดีกว่า
ครับ ครับ พูดว่า
นะครับแต่ก็มีการพูดถึงว่า ทิศทางเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปิดโต๊ะให้เจรจานะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยก็เป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นการการทำงานที่ค่อนข้างเป็นธุรกิจเชิงรุกอะนะครับมีกลไกในการที่จะบีบคลายนะครับแล้วเราก็เห็นมาก่อนแล้วในเรื่องของกลุ่มที่ดำเนินการก่อนหน้า
อืม ใช่ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีการโพสต์โพนระยะเวลาไป หนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ของกลุ่มที่เป็น reciprocal เนี่ยนะครับก็เราก็รอฟังอยู่นะครับในที่สุดก็มีคำตอบมาว่า เก้าสิบ วันซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่เพียงพอที่จะไปเจรจาพูดคุยครับ
เอาว่าถึงแม้ยังไม่ประกาศแต่เราก็น่าจะอยู่ในข่ายเจ็ดสิบห้าประเทศนั้นนะ คุณจุลพันธ์
ถูกต้องครับถูกต้องเชื่อเชื่อมั่นได้อย่างนั้นครับ
ครับ
ค่ะ
เชื่อมั่นว่าได้อย่างนั้น
แล้วหลังจากนี้วิธีการของเรายังจะต้องไปคุยกับทรัมป์อยู่ไหมคะ
เอ่อเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอยู่แล้วครับแล้วก็ได้มีการนัดหมายหลายกลุ่มแล้วเช่นกลุ่มของเอ่อภาคการเกษตรของทางสหรัฐอเมริกานะครับในกลุ่มของภาคอุตสาหกรรมบางกลุ่มแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการนัดหมายกับ ยู เอส ที อาร์ หรือว่าตัวผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วนะครับซึ่ง คณะที่จะเดินทางไปเนี่ยก็คงจะได้ไปพบหลายกลุ่มในครั้งเดียวนะครับแล้วก็คงจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของกลไกต่างๆนะครับซึ่ง อย่างที่เราได้เห็นนั่นแหละว่าหลายประเทศเนี่ยอย่างเช่นประเทศประเทศในภูมิภาคเราเนี่ยมีการดำเนินการล่วงหน้านะครับมีการเสนอข้อเสนอไปในลักษณะที่ค่อนข้าง สุดทางแล้วนะครับเรียกว่าเทหมอนตักเนี่ยอย่างเช่นบอกว่าปรับลดเรื่องของอัตราภาษีนำเข้าศุลกากรเป็นศูนย์เนี่ยนะครับในที่สุดก็ถูกปฏิเสธกลับมาเ
อืม ครับ อื
ค่ะ
พราะว่าโจทย์เนี่ยมันยังไม่ตอบนะครับเราก็ต้องหากลไกที่จะตอบโจทย์ทั้งหมดให้ได้ครับ
ม ครับ
อืมก่อนหน้านี้ก็มีซุ้มเสียงว่า
อืม
เอ๊ะ การทำงานของรัฐบาลไทยเนี่ยช้ามากหรือเปล่าคะ ท่านรัฐมนตรีมองยังไงประเด็นนี้คะ
เรื่องประเภทนี้มันต้องรอบคอบครับมันไม่ใช่เรื่องของความเร็วแต่เป็นเรื่องของความแม่นยำแล้วก็รัดกุม
อืม
นะครับคือเราต้องตอบโจทย์ให้ได้ก่อนนะครับวันแรกเนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพว่าวันที่ออกมาเนี่ย ถึงแม้เราจะทำคณะทำงานตั้งคณะทำงานมาตั้งแต่วันที่หกมกราคมเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อครับคุณสำราญหรือว่าคุณหมิวเองก็คงเห็นคือไม่มีใครสามารถคาดคาดเดาได้ว่าสุดท้ายเนี่ย
ครับ อืม
สูตรการคำนวณมันจะเป็นเช่นนี้เพราะว่ามันมันผิดไปจากหลักทางเศรษฐศาสตร์โดยสิ้นเชิง
ค่ะ
นะครับคือเป็นการคำนวณที่ไม่สามารถเอามาอ้างแล้วก็มาปรับเป็นเรื่องของอัตราภาษีได้ก็ค่อนข้างงงกันพอสมควรแล้วก็คาดหมายเพราะว่าเราคำนวณแล้วเนี่ยของเราเนี่ยมีอัตราภาษีโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับศุลกากรอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเราก็ไม่คิดว่ามันจะดีดไปถึงสามสิบหกได้นะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อเมื่อเขาใช้วิธีการนี้เราก็ต้องอ่านโจทย์ให้ออกว่าความหมายข้างหลังคืออะไร
ค่ะ
นะครับ
อืม
ความหมายข้างหลังก็คือเขาต้องการลดการขาดดุลนะครับเขาต้องการดูในเรื่องของ กลไกที่มันเป็น non tariff อื่นๆเขาต้องการดูในเรื่องของสินค้าที่มันผิด
ครับ
แหล่งที่มานะเรื่องของสินค้าที่มีปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ที่รวมอยู่ในที่เดียวเราก็ตีโจทย์ให้แตกแล้วเราก็พยายามที่จะหาทางที่จะดำเนินการเพื่อตอบโจทย์กับทางสหรัฐอเมริกาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานมีการประชุมสภารวมถึงทางคณะทำงานที่ได้ประชุมหลายครั้งเนี่ยนะครับสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นเนี่ยก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
เศรษฐกิจภายในนะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องดูว่ามันจะกระทบใครเช่นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มเปราะบางกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่างๆที่จะได้รับผลกระทบในเชิงลบหากเราจะมีกลไกดำเนินการอย่างไรอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เอ๊ะ แล้วตอนที่ไปคุยเนี่ยเราจะประท้วงเขาไหมคะว่าท่านคำนวณภาษีจากอะไรเนี่ย
ก็
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะ จะมีคุยกับเขาไหมคะ
ก็ต้องยกเหตุและผลแล้วก็เอาเอาเหตุและผลคุยกันครับคงไม่ใช่ลักษณะของการประท้วงนะครับก็ก็เรียนด้วยด้วยความเคารพเพราะว่าเรื่องของกลไกภาษีศุลกากรในแต่ละประเทศนะครับมันเป็น sovereignty คือมันมันเป็น เอ่อมันเป็นสิทธิของแต่ละประเทศที่จะมีอำนาจในการกำหนดได้นะครับอันนี้มันมันเป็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 นสิทธิของของเขาเช่นเดียวกับของเรานั่นแหละแต่เราก็คงจะไม่ใช้วิธีที่จะขึ้นกำแพงภาษีแข่งขันกับเขานะครับแต่เราคงใช้วิธีไปพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องของ ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยมีมีทั้งเราเป็นพันธมิตรมาอย่างยาวนานแล้วเราก็เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐนะครับเราจะทำยังไงเพื่อที่การพูดคุยเจรจาเนี่ยมันจะออกไปในทางที่เป็นบวกทั้งสองฝ่ายค
ใช่ คืรับ
อเรียกว่าเป็นวินวินเมื่อวานมีการอภิปรายในสภานะครับผมชอบมากอยู่หลายท่านนะครับมีการอภิปรายในเรื่องของ วันนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างในสภาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยทุกคนหันหน้าเข้าหากันนะครับวางเรื่องการเมืองแล้วก็เอาเรื่องปัญหาของประเทศเอาเรื่องของ
ฮะ
อัตราภาษีทรัมป์เนี่ยมาพูดคุยนะครับ
สุดสุดสุดยอดที่ได้
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพูดกันเรื่องของความสามัคคีเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
สุดยอด สุดยอดที่ได้จากสภาเมื่อวานคืออะไรครับสุดยอดที่ได้มาจากสภาเมื่อวานนี่สรุปสั้นๆคืออะไร
เอ่อผมผมเรียนอย่างนี้นะครับแม้แต่ฝ่ายค้านเนี่ยก็พูดในประเด็นที่น่าสนใจผมเล่าบางคนละกัน
ฮะ
หนึ่งก็คือท่านท่าน สิริกัญญานะครับ
คุณไหม
เอ่อเขาก็พูดถึงเรื่องของว่ากลไกที่จะต้องแก้ไขเนี่ยโดยเฉพาะการเดินหน้าเนี่ยมันไม่ได้จบแค่การเจรจามันมีเรื่องของการเยียวยาภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็น
อ่า
เอส เอ็ม อี หรือว่าภาคการเกษตร
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบเราจะเยียวยาอย่างไรเราจะเข้าไปช่วยเขาอย่างไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ช่องว่างทางการคลังค่อนข้างตึงครับ
อ่า
fiscal space เนี่ยนะครับเขาก็ offer ในเรื่องของว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ารัฐมีความจำเป็นจะต้องขยายกรอบนะครับเรื่องของเอ่อเอ่อกรอบหนี้เนี่ย
เพดานเงินกู้อืมครับ
ก็รับฟังได้นะครับตรงนี้ก็มาพูดคุยกันซึ่งเรายังไม่ได้คิดนะครับแต่ว่าความหมายก็คือท่านก็เปิดทางว่าเออมันเป็นไปได้ในกรณีที่มีความจำเป็นถ้าจะมากันแก้ไขปัญหาในเรื่องของวิกฤตครั้งนี้
ขยายเพดานได้อืม ครับ
ท่านจุติไกรฤกษ์นะครับพูดถึงเรื่องว่าวันนี้เนี่ยทุกฝ่ายต้องละวางในเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างการผลิตเราต้องมีการกระจายความเสี่ยงคือ
ครับ ฮะ
diversify ตลาดของเราเนี่ยไปยังประเทศอื่นๆซึ่งเราพูดมายาวนานแต่เราไม่เคยทำได้จริงเพราะว่าภาคเอกชนก็อยู่กับความง่าย
ครับ
ภาครัฐก็อยู่กับความง่ายคือตลาดมันยังไปได้ก็เดินเดินหน้าไปที่เดิมนะครับเราก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงในอนาคตนะครับมีการปรับเปลี่ยนหาตลาดใหม่ๆคุณขัตติยาสวัสดิผลพูดน่าสนใจมากว่า วันนี้เนี่ย สังคมทั่วโลกเนี่ยมันเริ่มเขาเขาพูดกันถึงแต่เรื่องของการกำแพงนะครับกำแพงภาษีเนี่ย
ครับ
บางประเทศก็บอกว่าจะสร้างกำแพงสู้บางประเทศก็บอกว่าจะทุบกำแพงออกแต่ประเทศไทยเนี่ยเราควรจะวางตัวให้เป็นสะพาน
อืม
เราจะสร้างสะพานเพื่อที่จะเชื่อมเอาสหรัฐอเมริกากับโลกแล้วก็สร้างสะพานเพื่อที่จะให้การค้าขายเนี่ยมันมันสามารถเดินหน้าได้ต่อไป
โอเคแล้วครับ ขออภัยครับทีนี้
นะครับตรงนี้มันเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจหลายๆท่านครับ
ของของดีๆผมก็ฟังอยู่หลายท่านพูดก็พูดดีนะทีนี้นี่เรียนถามนิดหนึ่งแทนชาวบ้านนี่เรามีคณะตอนนี้ถ้าจับทางได้คือชุดนายกนะคุณคุณหมิว
ค่ะ
แล้วก็ชุดของท่านว่าการคลังรองนายก
ท่านพิชัยชุนหวชิระ
แล้วก็มีชุดเจ้าหน้าที่นะฮะทีนี้ชาวบ้านอยากรู้ว่าตอนนี้ที่ลิงก์ต่อเจรจากับอเมริกานี่ทีมไหนฮะคุณจุลพันธ์
ค่ะ
เอ่อเป็นทีมของท่านพิชัยครับ
เหรอ
อ๋อ
คือทีมของท่านนายกรวมถึงท่านท่านอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นในลักษณะของการ
ที่ปรึกษา
กำหนดนโยบายและทิศทาง
อ๋อ
ซึ่งการประชุมกันเนี่ยเป็นการลงลงรายละเอียดในราย
อืม
item นะครับไม่ได้พูดถึงเฉพาะ sector
ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องดูรายรายสินค้าเลยว่าอะไรที่จะมีผลกระทบอย่างไรมากน้อยนะครับแล้วก็นำโจทย์ทั้งหมดรวมถึงข้อมูลที่รวบรวมจากสภาจากหลายๆแห่งเนี่ย
อ๋อ อืม
การพูดคุยกับภาคเอกชนเองเนี่ยนะครับ ก็จะนำส่งไปที่ทางคณะเจรจาคือท่านพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านก็
ค่ะ
อืม
จะเป็นคนนำคณะเดินทางไปอเมริกาเพื่อไปพูดคุยกับ
จะไปจะไปเมื่อไหร่มีมีไทม์ไลน์บ้างอย่างครับพอจะแย้มแย้มได้ไหมครับ
หลายๆส่วนครับ เอ่อผมผมยังไม่เห็นไทม์ไลน์ครับ
ค่ะ เห็น
อืม
เข้าใจว่าจะเร็วที่สุดครับ
เมื่อวาน
เร็วที่สุด
ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์เองให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะว่าแนวทางของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดการส่งออกแต่จะใช้วิธีการอาจจะเพิ่มการซื้อสินค้าจากสหรัฐพอจะมีแย้มๆมาไหมคะว่าเราจะซื้ออะไรจากเขาเพิ่มได้บ้าง
เอ่อผมคงไม่บอกเป็นเป็นสินค้านะครับแต่ผมคงจะอธิบายอย่างนี้ครับว่ามันเริ่มจากสูตรการคำนวณเพราะว่าสูตรการคำนวณเขาคือ
เป็น
trade imbalance หารด้วยเรื่องของ import
ค่ะ
ครับ
ก็คือการขาดดุลการค้าหารด้วยการนำเข้าของสหรัฐ
อืม
นะครับไอ้โจทย์นี้วิธีการลดเนี่ยมันก็มีหนึ่งก็คือการการเพิ่มการนำเข้าจากสหรัฐสองก็คือลดการส่งออกของเรา
ค่ะ
แต่ภาคการส่งออกต้องเข้าใจว่าเป็นเครื่องมือกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของเรามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นโจทย์ในการลดเนี่ยมันคงไม่ได้อยู่ในข้อถกเถียงของพวกเรานะครับ วิธีการก็คือนำเข้ามากขึ้นจากสหรัฐแต่เราจะเลือกอะไรนะครับอย่างแรกที่เราต้องไปดูก็คือการนำเข้าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็คงต้องดูสินค้าที่เรามีการนำเข้าอยู่แล้วอาจจะจากประเทศอื่นนะครับแล้วเราสามารถทดแทนได้โดยการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาโดยที่มันไม่กระทบกับราคาเสถียรภาพราคาของสินค้าที่ผลิตได้ภายในประเทศถ้าเราสามารถเลือกได้แล้วก็ดำเนินการได้และอาจจะมีการเยียวยามีการชดเชยให้กับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เป็นกลไกที่สามารถทำได้แล้วก็จะลดเรื่องของการไอ้ไอ้
ค่ะ
trade surplus ที่มันเกิดจากสหรัฐอเมริกาที่ที่เกิดกับสหรัฐอเมริกาได้ระดับหนึ่งนะครับนอกจากนั้นคงมีมาตรการอื่นอีกหลายอย่างครับเช่นเรื่องของการเข้มงวดตรวจสอบสินค้านำเข้า
ครับ
สินค้าสวมสิทธิ์นะครับเรื่องของ non tariff barrier นะครับแล้วเราคงต้องไปมองในเรื่องของโอกาสเพิ่มเติมด้วยเพราะโอกาสเนี่ยมันก็มีครับอย่างเช่นวันนี้เราเห็นเลยสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางประเทศจีนมันรุนแรงขึ้นถูกไหมครับในเรื่องของการค้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ประเทศไทยเราก็มีการผลิตสินค้าบางประเภทซึ่งสุดท้ายผู้บริโภคก็ยังต้องบริโภคอยู่แล้วเขาจะหาสินค้าจากที่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยมีช่องทางสามารถเจรจาความได้เป็นผลสำเร็จและมันมีช่องว่างทางราคาเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของสินค้าไทยเช่นเดียวกัน
สุดท้ายนี่ครับ
เม็ดเงินลงทุนที่ไม่สามารถข้ามไปมาระหว่าง ประเทศได้นะครับบางประเทศเขาก็ใช้มาตรการเรื่องภาษี Digital Service Tax บางประเทศก็ใช้มาตรการบอกว่าเรื่องของเงินลงทุนต่างประเทศจะจะหยุดชะงักจะหยุดลงสุดท้ายมันก็ต้องหาที่ไปถ้าประเทศไทยเป็นโอกาสเราหาได้นะครับมันก็จะอาจจะเกิดการลงทุนเม็ดเงินใหม่ๆที่จะไหลเข้ามาในประเทศ
ครับ ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบทางอ้อมอย่างเช่นสินค้าจากจีนจะทะลักมาบ้านเราอีกรอบหนึ่งเนี่ยอย่างเนี้ยเราก็เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคุณจุลพันธ์
ถูกต้องครับมีการพูดคุยกันอยู่ครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบเช่นไรแต่ว่าก็ต้องเรียนเรียนตรงๆหนึ่งก็คือเราก็ต้องหามาตรการที่จะรองรับนะครับตรวจสอบในเรื่องของมาตรฐานมาตรฐานคุณภาพสินค้าให้มันครบถ้วนนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดกับภาคเอกชนไทยสองคือก็ อย่า วอรี่อย่าอย่าห่วงจนเกินไปนะครับเราก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนที่ท่าน พี่สำราญได้เรียนเนี่ยนะครับมีผลกระทบในเรื่องการค้าเนี่ยสินค้าจีนก็ต้องไหลไปที่อื่นแน่นอนแต่มันไม่ได้มีประเทศเดียวในโลกคือประเทศไทย
ครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ
ก็จะมีการกระจายตัวออกไปยังหลายๆประเทศในโลกนะครับของประเทศไทยเองเราก็ต้องสร้างมาตรการแล้วก็กำแพงที่จะคอยปกป้องภาคอุตสาหกรรมแล้วก็
อืม
เอส เอ็ม อี ของภายในประเทศให้ได้เท่านั้นเองครับ
ค่ะเอ๊ะท่านรัฐมนตรีคะ
สุดท้ายนี่นิดเดียวคุณน้องเหมียว
ค่ะ
ถ้ามองด้วยสายตาประสบส่วนตัวเนี่ยนะคิดว่าจีนกับอเมริกาจะ ภาษาชาวบ้านคือจะฟาดกันอีกนานไหมเนี่ย
ผมมองว่า น่าจะ เรื่องนี้เนี่ยมันต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับมันมันเปลี่ยน มันเปลี่ยน trade balance ของโลกแล้วมัน shift มันเลื่อนไปแล้วนะครับ
ใช่ไหมเออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สมดุลเดิมมันคงไม่กลับไปอยู่จุดเก่า
ค่ะ
นะครับ
เออ
เราก็ต้องปรับตัวแล้วเราก็ต้องอยู่ให้ได้กับกับโลกในปัจจุบันซึ่ง สหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีชื่อทรัมป์มีประเทศจีนซึ่งเป็นคู่แข่งทางการค้า
ค่ะ
อืม
นะครับเราก็ต้องปรับตัวแล้วเราจะอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่
อืม
ความยืดหยุ่นของภาคเอกชนแล้วก็กลไกของรัฐที่จะเสริมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถ มีความง่ายในการปรับตัวได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
รัฐบาลมีการประเมินในประเด็นภูมิรัฐศาสตร์บ้างไหมคะว่าการที่ทรัมป์ขึ้นภาษีแบบนี้กับไทยเนี่ยจริงๆเป็นการบีบให้ไทยหันมาหาสหรัฐแล้วก็ออกห่างจากจีนมากขึ้นหรือเปล่าคะ
เอ่อมันคงไม่ได้วิเคราะห์ในจุดนั้น ขนาดนั้นนะครับไม่ได้มองลักษณะนั้นเป็นเป็นจุดเดียวถามว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ก็เป็นไปได้แต่ว่าต้องเข้าใจว่ามาตรการที่ทางสหรัฐอเมริกาดำเนินการ ไม่ได้ดำเนินการอยู่แต่เพียงประเทศไทย
อืม
นะครับมีประเทศอยู่ห้าสิบกว่าประเทศที่
ครับ
reciprocal คือมาตรมาตรการภาษีตอบโต้เนี่ยห้าสิบกว่าประเทศซึ่งเป็นประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ครับ
ประเทศที่ขาดดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาคือคือสหรัฐเนี่ยเขาได้ดุลเนี่ย ยังโดน สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็โดน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ กันทั่วหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นมาตรการในการผมมองว่ามันเป็นมาตรการในการปรับ
อืม
สมดุลภายในของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมัน กระทบกับการค้าโลก
สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น
เท่านั้นเอง
base baseline นะเออ
นี่อาจจะฉุดให้เศรษฐกิจไทยไม่โตเหมือนกันไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
นะฮะ แน่นอน
จี ดี พี ที่ตั้งไว้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีผลกระทบนะครับคือ เอ่อต้องยอมรับว่ากระทบแน่ๆนะครับในเรื่องของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจข้อห่วงใยที่มีการอภิปรายในสภาแล้วเราก็ทุกคนก็คิดได้ครับว่าหากมันเกิด
ครับ
สถานการณ์ที่มัน extreme คือมันมันถึงสุดขั้วจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิด การชะลอตัวในระดับโลกซึ่งตรงนี้เป็นข้อห่วงใยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยกระทบกับ จี ดี พี ไหมกระทบแต่กระทบเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ขอเวลานิดนึงครับเพราะว่า
ได้ครับ
มันอยู่ที่กระบวนการเจรจาเพราะว่าสมมติฐานที่ต้องใส่เข้ามาในสมการที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรายังคุยไม่จบนะครับมันจะไปวิเคราะห์แล้วก็ไปไปประเมินว่าสุดท้ายมันจะโดนจะเหลือเติบโตหนึ่งเหลือเติบโตสองหรือว่าจะยังคงสามเนี่ยมันตอบไม่ได้นะครับขอเวลาให้ได้มีข้อสรุปจากการพูดคุยถึงจะมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาละครับก็ได้ตามนี้ก่อนวันนี้กลับขอบพระคุณนะฮะคุณชลพันธ์ที่ให้เวลานะครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยคลังค่ะ
ครับ สงครามยังไม่จบ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
<laughs> อย่านับศพได้ไหม
ไม่นับศพก็ได้ค่ะ
นะฮะ โอ้โห อเมริกากับจีนเออกับจีนนี่แหละ
มันมีสำนวนอะไรนะคะช้างสารชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลาน
ก็แหลกลานนะ
ค่ะ
นี่แหละครับ
เราติดตามนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาจับตาประเทศไทยกันต่อค่ะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคาสองล้านแปดติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ